อย่าพึ่งไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวจะทำให้ดีๆเนี่ยคุณตาก็ถ่ายให้แต่เขาก็อยากจะถ่ายด้วย
ไม่เป็นไร
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยหอย
วันนี้ Nicha จะเป็นแม่ครัว
ยังไหม
อ่ะ
ลงทุนปรุงอาหารเอง วันนี้จะทำอะไรคะ
จะทำไข่เจียว
อ่าเริ่มจาก
เริ่มจาก
นี่ก่อนนะคะ
ไข่
เคาะเลยค่ะ
น้องๆที่ติดตามนะคะ ช่วยดูนะคะ วิทยาจะโชว์วิธีตอกไข่
แรงๆเลยค่ะโอเคได้แล้ว
ตอกไข่ออกมาเป็นปรวด
รืดโอ้โห
โอ้ ใบที่หนึ่ง ไข่เจียวต้องทำกี่ใบดีถึงจะอร่อย
ใบเดียวพอ
นี่
เสร็จแล้วก็อันนี้นะคะ
คนจากคน ตึ๊บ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  ตีคน
คนค่ะคนนี่ค่ะ
เออ หลังจากคนเสร็จแล้วก็ต้องเติมผักหน่อยเพื่อ เพิ่มวิตามินและ คุณค่าทางอาหารเพื่อการเจริญเติบโตและแข็งแรง
อ่า
แล้วก็คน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 จับจานไว้ด้วยค่ะเดี๋ยวจานกระเด็น
คนบอก อืมค่ะ
จับจานไว้ด้วยจ้ะ จับจานไว้
เอ
จับจานไว้ด้วย
อ
เดี๋ยวจานบิน เดี๋ยวจานมันบินหนีไม่จับจานไว้อะ ปลาเล็กน้อย
โอ้ยเยอะเกิน
อุ้ยเยอะเลย
โอ้ย คุณยายนี่ใส่สักเค็มเลย
เยอะเลย
โอ้ย เดี๋ยวมันจะอร่อยไหมเนี่ย
เค็มไหมเนี่ย
เดี๋ยวเค็มไป
อ่า
ยายนี่มือหนักเนาะ ใส่น้ำปลาสักเค็มเค็ม หลังจากคนเสร็จแล้วก็พร้อมที่จะลงกระทะ เอ้ย ลงกระทะ โอ้โห แล้วก็ตั้งกระทะ สามารถใส่ใส่ใส่ไข่ลงไปได้เลย นะ
งานมัน
อ่ะนี่
เดี๋ยวหนูถือเองเพราะว่าไม่ต้องเห็นหนูเลย
แล้วการทอดไข่ก็จะเกิดขึ้นณขนาดนาว ณบัดนาว Nicha กำลังจะคนครั้งสุดท้ายที่เพื่อให้ไข่มันเป็นฟูขึ้น ฟูขึ้น ฟูขึ้น ฟูขึ้น
อีกหนึ่งแป๊บนึง
ไม่ทำได้ไง
อีกแป๊บนึง บอกต่ำๆค่ะ อ่า
เอาละค่ะเอาจานวางไว้ค่ะเอานี่ขูดขูดหน่อย
โอ้ สอง
ขูดขูดลงหน่อย ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆ
อื
อย่าคนแรง
ม
โอ้โห
ฝีมือหนูเองนะคะ
หนูไม่เคยทำไข่เจียวเลยอ่ะ
โอ้โห
ไม่อะไรคะ
โอ้โห
อ่า
ในชีวิตนะหนูไม่เคยเอาจริงหนูก็ไม่เคยทำไข่เจียวเลย
โอ้โห หลังจากคน คนคนไป
โอ้ยน้ำมันกระเด็นใส่
โอ้นิดนึงนิด
มันเริ่ม
โอ้ย
นึง
เริ่มใกล้สุกแล้ว มันเริ่มใกล้สุกแล้ว
นี่นะคะ
แล้วก็กลับ
อ้าแบบนี้โอ้
อืม กลับให้อีกฝั่งหนึ่งมันสุกเท่าๆกัน
ย
เอาทำปะนั้น
จับไว้เฉยๆอ่า
นะคะค่อยๆ
นี่ค่ะ
ค่อยๆคนเบาๆ อย่าให้มันแตกมาก เออ หมุนไปหมุนมาให้มันวนรอบ
ฝีมือหนูค่ะ
กลับข้างหน่อยสิเออเอาช้อนช้อนลงไปใต้ๆเลย
อ่ากลับข้างอีกหน่อย
เฮ้ยกลัว
อย่าเพิ่งสิอายเขาอยู่
กลัวไข่มันกระดูก กลัวไข่มันกระโดดออกมาเหรอ
นี่ป้าบ
ให้ทุกคนดูไข่เจียวสิ
แม่ครัวตัวน้อย Nichaโภชนา ครัว Nicha
Nicha อ้าวเสร็จแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ใกล้สุกแล้วใกล้สุกแล้ว
ใกล้สุกแล้วใกล้จะได้รับประทานแล้วค่ะ เหาะตรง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 
ทำไม
อืม
อุ้ย ดูนี่
ต้องกลับอีกด้านนึงค่ะ
มาดูกล้องนี้บ้าง
จับไม่ได้
ก็นี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวน้ำมันกระเด็น
มาดูกล้องนี้ก็ได้นะ
อ้าว
โอ้ยน่ากินจัง้เลย
โอ น่ากินเสร็จแล้วก็ปิดไฟค่ะ
งั้น อันนี้คุณตากินก่อนนะ
ปิดตรงไหน
อันนี้ขอคุณตาก่อนนะ
นี่
คุณตาขอกินอันนี้ก่อนนะ นี่เติมหน่อยนึง
เสร็จแล้วก็ใส่จาน
นี่จานโอ้จาน
ใส่จานนะ
คุณจาแถมอันนี้ให้
แถมไข่ไม่สุก
อ้าว ดับไปแล้ว
อ้าว ใส่จานค่ะ